สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เห็นวะ ไม่พูดอ่ะ
แรง แรง
มึง
มึง
สวัสดี
ไม่เล่นอ่ะ
ไม่เล่นอ่ะ
มึง
แรง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
แรง
ตอนนี้ก็อยู่กับ
<coughs> ไอเล็กน้อย
คุณพีและคุณพีม
เป็นคนที่กากมากไม่ใช่คุณ
ฮะ
โอ้ยสัตว์
หารมึงไม่ตัดคลิปกับเพื่อน
ไม่จำเป็นก็ได้มั้ง
แล้วตัดไง
เล่นตามปกติไง
โอ้ยงอเงาเต่าตูดตดเหม็น
โอ้เดี๋ยวไม่หันก็ว่าเราเสือกอีก เล่นตามปกติเลย เฮ้ยสร้างใหม่เลยสร้างใหม่เลยสร้างใหม่เลย
เมื่อกี้พี่สร้างใหม่เหรอพี่โกงพี่โกงว่ะ
มันจะโกง
สบายเว้ย
1 2 3มึงก็เสียงดังเราโหลดเขาชื่อก่อนนี่นะ
เพื่อเราจะเชื่อด่าอะไรดีครับคุณพี
ชื่อเย็บแม่ครับ
เย็ดแม่เหรอ
Y
Y
A
Y E D M A
E D E D
M E D อ่ะ
Y A
E D พูดผิดพูดผิด
M E A ไม่ใช่เหรอแม่ M E A
ไม่ใช่ไม่มี A ไม่มี A มันเขียนให้
พี่เล่นเซิร์ฟอะไรอ่ะ
อุ้ยโทษทีครับ
นี่มัน yes
อนุไลฟ์ไม่ใช่พี่เล่นไปเซิร์ฟ
แม่
ครับ
เย็ดแม่
พี่ซีโร่เขียน
ไอ้เชี่ย
ช่างแม่งเถอะ
เย็ดแม่แต่ว่าเอาคลิปใหม่ดีกว่าประธาน
เขียวว่า
เยเย
Y Y Y
เยอีอะไรนะเมื่อกี้
ดี
มันมีแอปหนึ่งมัน
M
M A E ไม่ใช่เหรอแม่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างแม่ง
เย็ดแม่เอ้ยด่าที่เย็ดแม่
มึงถ้าเกิด
อัดคลิปอะไรอัดคลิปอะไร
ใช้เน็ตหยาบคายลง YouTube ลองถูกแบนอ่ะ
ทำไมไม่มีเลย
อัดคลิปทะลึ่งทะลึ่งอะไรพวกเนี้ยถูกแบนได้นะโอ้อันนี้มันไม่ได้หยาบคายเกินไปคิดแม่นะ
ทานนั้นเพื่อนตัดยังไง
สถานต้องมีแอปตัดอะมันยุ่งยากอะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องตัดหรอก
อันนี้ประธานอัดอยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับคุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งนะครับผมขอ ไป
ตุยตูด
ผมขอไว้ออกสเต็ป
ไม่ใช่
นี่
ซิลอะนะเสียงผมว่าแหบเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
โหลดไปครับเป๊ป โอ้ย
เฮ้ยปัญหาลงหน่อยต้องขอนั่ง โอ้ย
เป็นอะไรที่แบบ
เชี่ย
ภูมิใจเขาจะมายุ่งอะไรครับ โอ้แมนโอ้แมน
โอ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้คงจะได้เล่นนะครับ
ผมคงมีส่วนร่วมในไม่ช้า
ใช่เพื่อน อย่า
เล่นไม่ได้ว่ะใช่ครับผมเวอร์ชันโคตรเก่าเลย ลองลบดิ พวกคุณเรา นะครับคุณเวอร์ชันอะไร
เอาคลิปอื่นปัญหาไม่เอาคลิปนี้
ไม่หามึงโหลดไหมครับผ่านอะไรวะเพื่อน
ช่วยเปิดที่ปัญหาแคสเกมให้หน่อยได้ว่าอยากรู้ว่าปัญหาเป็นยังไงเนี่ยเรา
4399 มันอัปเกรดให้
ลบยัง
แคสอยู่เนี่ย
ลบแล้ว
เอาคลิปใหม่ดีกว่าปัญหาเอาคลิปใหม่ดีกว่าอันนี้มันมีคุยเยอะไป
พี่
ไม่เราปัญหาแคสอยู่
เราลบไหมครับเก่าแป๊บ นะครับเก่าเราเวอร์ชันกาก
ตุย ตุยตุยตูดเลย